นะเปิดคลิปมาแบบมืดตึ๊บอีกแล้วนะครับ คือคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าผมมา present ลานกางเต็นท์
สัปดาห์นี้พาเด็กๆ มาลานกางเต็นท์ที่เหมาะสำหรับเด็กแน่นอนนะครับ อยู่ที่ชะอมสระบุรีนี่เองนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่ เพราะโดยหลักๆ แล้วที่นี่เขาเปิดเป็นรีสอร์ทมากกว่าครับ และแน่นอนว่าเขามีพื้นที่ให้กางเต็นท์เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือห้องซาวน่าที่ที่สำหรับให้เด็กมาปล่อยพลังได้เต็มที่
และ
ลูกผมไม่เคยหลับตอนทุ่มนึงมาก่อนเลย กางเต็นท์รอบนี้ได้น้ำตกส่วนตัวที่หน้าเต็นท์และยังจะมีกิจกรรมอีกมากมายสำหรับคนที่มากางเต็นท์สำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์สามารถมาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้เลยนะครับว่ามาแต่เสื้อผ้าและกางเกงในเข้าอยู่ได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะพาครอบครัวไปที่ไหน ผมขอแนะนำที่นี่เลยนะลานกางเต็นท์ร่มเย็นทุกวันอาหารอร่อย ห้องน้ำสะอาดเด็กๆ happy แน่นอนครับ ไปดูกัน
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ยนะครับ จาก The Animal Camp นะเปิดคลิปมาแบบมืดตึ๊บอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมมาด้วยความด่วนนะ เพราะว่าอยากจะมากางเต็นท์แต่ว่าลูกเลิกเย็นมาก พอมาถึงที่สระบุรีเนี่ย ใช้เวลาขับรถอ่ะ ก็ประมาณ3 ชั่วโมงเลยนะ3 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกัน แต่คืนนี้ผมต้องกางเต็นท์ก่อน นะ คือคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าผมมา present ลานกางเต็นท์นะครับสำหรับบ้านไร่ฟ้าเคียงดาว นี่นะฮะ ที่นี่นะครับ รับรองว่าสนุกแน่ๆ แต่จะสนุกยังไง เดี๋ยว ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ขอกางเต็นท์ก่อน นี่ผมยกของลงมาได้พักหนึ่งนะ แล้วก็ไฟที่ใช้ในการ operate ทุกอย่างนะก็เป็นไฟจากอดัมเอาดอนะครับ ดวงเดียวจบนะอดัมเอาดอ ดวงเดียวจบๆไป อ่ะ เดี๋ยวกางเต็นท์กัน ทุลักทุเลมากนะฮะ เดี๋ยวผม ต้องกางที่นอนก่อน นี่นะฮะ ผมเอาเต็นท์ คือผมขี้เกียจกาง inner เพราะ inner มันอาจจะลาดลงนะ ผมก็เลย inner มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะลาดลงแล้วก็อันนี้มันจะเปิดขึ้นไปได้ ผมก็เลยว่าพรุ่งนี้จะเปิดเนี่ย เปิดโล่งแล้วก็ทำเป็นกันสาดแล้วก็นอนเล่นในเต็นท์เย็นๆสบายๆ ตรงนี้ผมว่าปิด หลายคนสงสัยตรงเนี้ยมันจะเป็นแผ่นปิดนะ ปิดทึบเลยนะ แล้วก็รูดซิปออกมาเนี่ยจะมีมุ้งอ่ะ อันนี้ผมก็ตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็เปิดโล่ง เปิดโล่งออกไปข้างนอกเห็นไหม พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเด็กๆก็กินข้าวกัน อันนี้ก็เป็นที่ปฏิบัติการของผมนะ ก็นั่งดูข่าวอะไรไป เนี่ยผมไปได้ตัวนี้มาอิเซ่เมาส์ อิเซ่เมาส์เนี่ยทำของโดนตาหลายอย่างแล้ว ผมไม่สนใจหรอกว่ามันถูกมันแพง นะครับ ผมสนใจแค่ว่า มัน200 กว่าบาทนะครับอิเซ่เมาส์เนี่ย ผมเอาของ ที่ใส่ไปในกระเป๋าออฟฟิศเอ็มเฮลินอกอะทุกอย่างที่อยู่ในออฟฟิศเอ็มอะผมย้ายไปในเนี้ย เราก็ใช้แบบลุยๆเนี่ยผมใช้แบบลุยๆ อิเซ่เมาส์อะ ใช้ดีเว้ยเนี่ยเราก็กลางคืนนะ ใส่ไฟเข้าไปข้างใน วางไว้สวยด้วยนะ ได้มา200อีเซเมานี่ผมลืมเอาท่อแอร์มาก็ปล่อยให้มันออกอย่างนี้แล้วก็ปล่อยลงข้างบนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวคาร์บอนมอนอกไซด์มันจะเข้าไปในเต็นท์ นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ไปนอนแล้ว ถอดเสื้ออยู่ก็ไม่อยากถ่ายมาก สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้ผมตื่นแล้วนะเพราะว่ามาแบบนี้ลูกปลุกตลอด ตอนนี้เวลา 8 โมงกว่านะครับเดี๋ยว ผมไปสั่งข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวจะมานั่งกินกัน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเล่นใช่ไหม
เล่นออบบี้ที่สระว่ายน้ำ
เล่น obby เล่น obby เช้ามากเลยตื่นมาก็สวยนะเดี๋ยวพา ไปดูร้านด้วยนะฮะนะเดี๋ยวตามไปดูกัน
三条九，回馈一下社会先，我的那顶皇冠，找你做事人太多。
อยากรู้ว่าเธอนั้น
อะไรอ่ะ
เพชรครับ มีเพชรด้วย
ถ้าเราไหลไปตรงนู้นเราก็อาจจะ สกปรกอ่ะ แค่นั้นแหละ นั่งหน่อยดินั่งหน่อย สบายจริงๆเลย อันเนี้ยที่เต็นท์เนี่ยเห็นนะ เขาจะกางให้นอนได้เลยอันนี้เต็นท์ผม แล้วก็มีสระน้ำส่วนตัว ไม่มีใครมาแย่งเล่นตรงนี้ เด็กๆก็มาเล่นกัน สบายเปล่า เย็นสบายไหม หายร้อนกันไปเลยนะฮะ น่าจะไปเล่นกัน ต้องไปดูเด็กก่อน นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เล่นน้ำก่อน ลูกผมไปไหนแล้ววะ อันนี้คือสระน้ำคือใครจะมาเล่นก็ได้เว้ย น้ำเย็นบ้าแม็กอะ อันนี้ร้อนมากนี่ร้อนมากไม่ไหว คือมันเหมาะกับ หน้าหนาวมากกว่านะหน้าหนาวถ้าแบบ ช่วงปลายปีถ้าเกิดอากาศหนาวๆนะเราก็ลงสาวนี้เลย รับรองฟินแต่ตอนนี้ คือมันไม่ใช่ตอนนี้มันร้อน เดือนที่ผมมาเนี่ยเดือนกันยานะครับสิงหากันยา ร้อนชิบหาย นะหน้าหนาวน่าจะหนาวแล้วคึกคักน่าดูเลยนะ เพราะเขาเต็มทุกเสาร์ที่เนี่ยเต็มทุกเสาร์รู้สึกว่าเขาจะมีกิจกรรมแบบ เป็นฐานเป็น obby นะครับเด็กๆเขาเรียก obby กันเดี๋ยวไปดู obby กัน เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นน้ำก่อน น้ำลึกมากนะไปลงมาเลยโอ้โห สุดยอด สุดยอดลึกป่ะ ดีไหม
ดี
สนุกกันที่นี่
สนุกครับ
เด็กๆชอบแน่นอนเนี่ยที่เนี้ย เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นห้องนอนใช่ไหมอันนี้คือห้องนอนใช่ไหม ใช่ไหม แต่คือเรามากางเต็นท์นะครับ
โอ้ยอย่าได้ไหมเนี่ยโอ้มันตก ตอนมันตก
เอาไปเก็บมาเขากางเต็นท์กันตรงนี้เห็นไหมเมื่อก่อนเราใช้เต็นท์นี้จำได้ไหม
เออจำได้ แต่ คนละสี
สีนี้นี่สีนี้ ตรงนี้ก็กางได้แต่ว่าพรุ่งนี้แดดมันจะแรง
สีชมพูเหรอ
แดดมันจะแรงมากนะแนะนำตรงโซนที่ผมกาง ในร่ม ใช่ไหมครับน้อง
ทำนี่แหละ
โอ้ยเร็วว่ะ ช้าเลย
ทำไมคะ
ระวังตกนะ ค่อยๆค่อยๆ ไป รอเลย
ไปตรงนั้น
ต้องใช้แรงวิ่งเร็วๆ ฮึบ
แม็กไม่มีวันตกเลยใช่ไหม แม็กรับถึงไหม
ไปเล่นน้ำตกหน้าบ้านเราดีกว่า ก็ใหญ่ก็ดีแล้วก็มันโตแล้วเนี่ยต้องใส่ชูชีพนะทุกคน ทุกคนใส่หมดนะแล้วเราก็จะเล่นกันสบายใจ เดี๋ยวปลาก็ใส่ด้วยมีหูมีคนมากางเต็นท์ข้างในด้วย โอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่กางเต็นท์อันนี้ก็เป็นเต็นท์เสาลมเนาะอันเนี้ย แต่ว่าเขาบังไว้เราโอ้นี่มีแพนั่งให้เลยอ่ะ คือถ้าใครมากางเต็นท์น่ะ
ถอดรองเท้า
เนี่ยเขาจะมีล็อกให้เช่านะ
โอ้ยเย็นอ่ะ
ผมดูทรงแล้ว
นี่เย็นเนาะ แรง
ไม่แพงด้วยนะ
ตรงนี้ลึกแน่นอนพอไม่
ราคาแล้วแต่ช่วงก็
นี่ลึกมากอย่านี้มากเลย
มีที่พัก มีที่นั่งชิลตรงเนี้ย สบายเลยไม่ต้องไปไหนไกลด้วยแต่ผมกลับชอบแบบนี้ว่ะ เราใจเดี๋ยวเขามาเล่นหน้าเต็นท์ต่อ เต็นท์สวยนะเนี่ย สวยทุกมุมอ่ะ เอาเรื่องข้างหลังผมเป็นเต็นท์ใช่ไหมข้างหน้าผม เป็น นี่เลย ชิวๆเลย แจม โอเคครับ ก็วันนี้เราก็เล่นกันสนุกแล้วเนาะ
ใช่
นะวันนี้ก็ไปเล่นแบบ คือที่เนี้ยเหมาะสำหรับพาเด็กๆนะพาเด็กๆมาเล่นคือเหมาะที่สุดเลยนะครับ
แต่มด
ในลานสระบุรีเนี่ยลานที่เหมาะกับเด็กเนี่ยจะมีลานลานตา แล้วก็ลานบ้านไร่ฟ้าเคียงธารที่เนี่ยบ้านไร่ฟ้าเคียงธาร มันจะเป็นลักษณะของ เป็นรีสอร์ทนะครับเขาจะเน้นไปทางรีสอร์ทนะครับ
แผ่นไม้
แล้วก็ พื้นที่กางเต็นท์เล็กๆน้อยๆเป็นประมาณสักประมาณ10%นะครับ เพราะฉะนั้นที่เนี่ยถือเป็นที่ที่ unseen คือเพราะฉะนั้นที่เนี่ยถือเป็นที่ที่แบบ ไม่ค่อยมีใครรู้ เขาจะไม่ได้เน้นเรื่อง เอ้ยมากางเต็นท์ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครอยากกางก็กางได้นะ ก็จะมีเหมือนเป็นแบบพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเขาไม่มีพูลนะ แต่ว่าเป็นแบบบ้านให้พักกัน10คน20คนอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นกางเต็นท์ก็มีหญ้าสวยๆ มีที่ร่มๆเยอะนะสำหรับสระบุรีสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะ แล้วมาสระบุรีมาชะอมจนเบื่อแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง Facility ที่เราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหม แล้วก็มีคอนเสิร์ต มีดนตรีสด แล้วก็มี แบบฐานลับ obby อะไรเงี้ย แล้วก็มี
มด
ของให้เด็กเล่น <laughs> แล้วก็มีฐานลับ obby นะครับ แล้วก็มีของให้เด็กเล่น แล้วก็มีเสื้อชูชีพให้เราใส่ด้วยนะครับนะ
ใช่
เสียค่าบริการ 30 บาท สั่งข้าว ลองสั่งมาแล้วก็อร่อยนะครับ ห้องน้ำดีมากนะครับ ดีเลยนะครับ แล้วก็มากางที่เนี่ยนะ วันนี้จริงๆอ่ะทุกลานเต็มหมดแล้วนะครับ แต่ที่เนี่ยคือไม่เต็ม แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอะไรที่แบบ มันหญ้ามันก็สวยนะ แต่ข้อเสียที่นี่ก็คือนะสองเรื่องที่ผมเจอเลยนะครับ คือมดเยอะมากนะครับ มด
อืม
เยอะไหม
เยอะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ลูกผมได้เห็นมดที่เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ คือเยอะมากๆนะ แล้วก็น้ำในห้องน้ำไม่แรงนะครับ ฝากลุงนิดนึงนะ น้ำมันไม่แรงจริง นะครับโอ้โหแบบผมอยากให้น้ำมัน แรงกว่านี้นะครับ น้ำแบบผมชอบน้ำที่ลานรักนะครับ น้ำแรงสะใจ อย่างนั้นนะอาบสะอาดแน่นอน แต่น้ำที่นี่มันไหลบางไปนิดนึงนะครับไม่นะครับ
ใช่ ไม่
ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยผมให้เต็มอย่างที่ผมพักเนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีใครเลยนะ ข้างหน้าผมก็ไม่มีคนข้างหลังไม่มีใคร ไม่ติดใครเลยอยู่ห่างๆกันสบายๆ
ข้างหลัง
ข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นเสียงน้ำตกนะ เป็นเสียงน้ำตกแบบเย็นสบายคือมุมเนี้ยคือพีคอะนะ
ใช่ เย็นมาก
มุมนี้คือแบบโอ้โห
ดีมาก
ได้เรื่องมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะ ก็จะเป็นแบบที่จอดรถเอาของลงได้เลยนะ
อืม
ไม่ต้องแบก ไม่ต้องรถเข็น ไม่ต้องเอามานะครับ ที่นี่นะ แล้วเข้าไปลึกๆที่ผมพาไปดูเนี่ย โอ้โห เจริญหูเจริญตามาก ก็อย่าลืมนะ บ้านไร่ฟ้าเคียงธาร คนละ300 บาท ถ้าใช้แอร์ก็ 200นะ
ค่ะ
คนละ300ก็ หลายคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันแพงกว่าชาวบ้าน50 บาท ก็ต้องเข้าใจว่า Facility ที่เนี่ยมันใช้ได้ใช้ประโยชน์ ทุกคนจริงๆนะ และอย่างถ้ามาหน้าหนาวนะ จากุซี่นะอ่างจากุซี่มีควันร้อนอย่างดีนะครับ
อืม ร้อนมาก
คือนั่งได้สบายเลย
เป็น
นั่งได้เยอะๆเลยนะ
ด้วย
หลายๆคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเก็บของนะ เดี๋ยววันนี้เรานอนกันก่อน วันนี้เราก็นอนในเต็นท์เนี่ย เต็นท์ข้างหลังผมอะ
ใช่
เป็นเต็นท์ inner นะ แล้วก็ตัวข้างนอก shelter นี่เป็น Fugu House ก็วันนี้ก็อพยพกลัวมดกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมกับแม็กไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวคือที่เนี่ยเขาจะเปิดไปแบบเน้นไปทางรีสอร์ทนะครับลุงเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เป็นแฟนเพจของ The Animal Camp อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาเต็นท์ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับมากางนะเป็นเต็นท์ซึ่งใหญ่ประมาณ 19 ตารางเมตรนะแล้วก็ไม่ได้กางทิ้งไว้นะ คือถ้าใครจะ book มาเนี่ยคือใคร book มาจองเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้กางเต็นท์แบบนี้เลยนะครับ เป็นเต็นท์เสาลมนะใหญ่มากๆ 19 ตารางเมตรคือใหญ่แบบสะใจเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแล้วกัน อันนี้คือบรรยากาศนะวันนี้ผมจะแอบดูนะครับว่า นี่คือแอบดูนะ ไม่ได้ขอเขาเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นห้องอย่างนี้นะครับ เป็นห้องเสาลมแบบนี้เขาก็จะมาจัดให้หมดเลยนะ ดูดิ ดูว่าใหญ่แค่ไหนนะ คือใหญ่มากห้องนี้ก็ประมาณครับเนี่ยลองสอบถามราคาก็แล้วแต่ว่าช่วง high season หรือว่าช่วงธรรมดา นี่คือใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมกระโดดได้เลย ใหญ่ขนาดเนี้ย คือมันจะรู้สึกไม่อับแล้วก็มองออกมาก็สวยนะ เป็นเต็นท์โดมที่น้ำหนักเบานะ ก็น่าใช้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะกางเนี่ยดูดิเตียงได้สองเลยกางเตียงได้สองอันนะ5 ฟุตสองอัน แล้วก็มีทางเดินด้วย คือนอนแค่เนี้ยคือมาแคมป์เนี่ยนอนแค่นี้ก็ชิลแล้ว แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างออกไปนะรับลมตอนกลางวันได้ ใครอยากมาลองก็มาลองได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีอีกหลังหนึ่งนะครับ แล้ว location ที่เขากางคือดีมากๆ ได้ feel ของแบบมาแคมปิ้งจริงๆนะเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะ ถ้าใครชอบแบบอารมณ์แบบว่าส่วนตัวส่วนตัวลานหินนะเคยใครกางใครแคมป์ในพักหนึ่งแล้วเนี่ยแคมป์ไปพักหนึ่งแล้วก็จะชอบลานหินกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าฝนตกก็ไม่อยากแฉะไม่อยากอะไรพอลานหินก็จะตอบโจทย์ของพวกชาวแคมป์นะครับ ที่เป็นระดับอีกระดับหนึ่งนะครับ ขึ้นมาจาก basic นะก็จะชอบเป็นหินกันนะแล้วตรงนี้ก็ติดน้ำนี่ผมพาดูวิววิวดีมากนะครับร่มทั้งวัน อันนี้ไม่ได้อวยนะเขาไม่ได้ให้ผมพักฟรีนะ นี่อันนี้คือติดริมน้ำแต่น้ำจะนิ่งนะ น้ำจะไหลตรงนู้น ก็สามารถกางเต็นท์ตรงนี้แล้วเดินไปเล่นน้ำตกตรงนี้นั่งแช่เนี้ยเอาเก้าอี้ไปเซ็ตนั่งอุ้ยสบายนะ ตรงนี้ร่มทั้งวันนะครับ ดูข้างบนดูอะไรนะ ที่นี่นะบ้านไร่ฟ้าเคียงธารนะครับ แล้วก็เป็นลานหินก็น่าจะตรงนี้กางได้สักประมาณ3-4เต็นท์นะครับ รีบมาให้ทันละกัน ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นเต็นท์นะที่ไม่สั่งจาก The Animal Camp นะครับ นี่นะก็เป็นเต็นท์เสาลม 19 ตารางเมตร เนี่ยก็นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูห้องน้ำเดี๋ยวผมพาเดินดูห้องน้ำนะ อันนี้ห้องที่คือแยกนะครับ อันนี้ห้องส้วมนะ อันนี้ห้องส้วมคือสะอาดนะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำแยกนะ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องอาบน้ำไปแล้วก็ดมขี้ไปเวลาคนเยอะๆเราอาบไปแล้วก็ดมขี้ไปไม่ต้อง แล้วก็มีแยก มีห้องน้ำแยกอีกที่หนึ่งด้วย อีกตึกหนึ่งนะครับ เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่านี่ที่ฉี่ก็แยกออกมา เนี่ย แล้วก็ติดกับสระน้ำเห็นไหม แล้วก็มีห้องแยกอีกห้องหนึ่งเว้ยเป็นแบบ อาบน้ำอย่างเดียวไม่มีขี้ไม่มีอะไรนะครับ สบายที่เนี้ย ผมชอบมากที่แบบไม่รวมกับ แยกที่อาบน้ำกับที่ขี้ไว้นะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมหนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อผมจะได้พาเพื่อนๆไปชมคลิปใหม่อะไรใหม่ๆนะครับ ล้ำๆ <laughs> โอเค แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ